สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความสำฤทธิ์ผลแห่งการพัฒนาตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ประโยชน์สุขเพื่อประชาราษฎร์ในสารคดีใต้ร่มพระบารมี วันนี้เสนอตอนกลับสู่วิถีแห่งความพอเพียงชุมชนน้ำพอง ติดตามได้จากคุณสมพิษบุตรสาระค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศของกลุ่มเกษตรกรที่ได้ดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว น้อมนำหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือทฤษฎีใหม่ไปใช้บริหารจัดการในกลุ่มของตน วันนี้พวกเขากลายเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง มีผลผลิตหลากหลาย ปลอดสารพิษ และนี่คือเกษตรกรรมที่ยั่งยืนของคนไทยค่ะ
ล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง
การจะเป็นเสือนั้น มันไม่ ไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจ มีการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แต่พอมีพอกินนั่นน่ะ หมายความว่า อุ้มชูตัวเองได้ ให้มีพอเพียงกับตัวเอง อันนี้ก็ เคยบอกว่า ความพอเพียงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกครอบครัวจะต้อง ผลิตอาหารของตัว จะต้อง ทอผ้าใส่ให้ตัวเองสำหรับครอบครัวอย่างนั้นไม่ มันเกินไป แต่ว่าในหมู่บ้าน จะต้องหรือในอำเภอ จะต้องมี ความพอเพียงพอสมควร บางสิ่งบางอย่างที่ ผลิตได้ มากกว่าความต้องการก็ขายได้แต่ขาย ในที่ไม่ห่างไกลเท่าไหร่ไม่ต้องเสียค่า ขนส่งมากนัก
เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดู
จากพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ทำให้หลายชีวิตหลายภาคส่วนในสังคมไทย ได้หันกลับมาทบทวน เพื่อกลับสู่วิถีแห่งความพอเพียง ซึ่งก็รวมถึงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น กับแนวทางการพัฒนาชุมชนเข้มแข็งโดยน้อมนำทั้งแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่และหลักปรัชญาดำเนินชีวิตด้วยแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงผ่านศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนขยายผลลงสู่หมู่บ้านตำบลครอบคลุมทั้งอำเภอ
จริงๆเรามีมีทุกทุกตำบลครบทุกตำบลอยากจะพาไปดูวันนี้นะครับ มีอยู่สองพื้นที่หลักนะครับพื้นที่แรกคือที่ตำบลพังทุยนะครับ แล้วก็จะพามาอีกที่อีกศูนย์หนึ่งคือที่ตำบลท่ากระเสริมนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งวันนี้จะพาพาไปเยี่ยมชม
โอเคค่ะไปค่ะ และที่นี่คือตำบลท่ากระเสริมตัวอย่างความสำฤทธิ์ผลของเส้นทางแห่งการพัฒนาตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับทุกหัวใจของคนในชุมชนที่เต็มเปี่ยมของความศรัทธาในศาสตร์แห่งพระราชารวมพลังร่วมแรงร่วมใจเดินตามคำพ่อสอนจนค้นพบความสุขสานต่อความสามัคคีและก้าวเข้าสู่การเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงความภาคภูมิใจของอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับพื้นที่ตำบลท่ากระเสริมนี่นะครับก็ถือว่าเป็นตำบล หลักของอำเภอน้ำพองเป็นตำบลอู่ข้าวอู่น้ำ เราได้ขยายผลแนวความคิด แนวพระราชดำริองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขยายผลอยู่ในพื้นที่ตำบลท่ากระเสริมนะครับซึ่งศูนย์นี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระเสริมพร้อมคณะผู้นำหมู่บ้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยมีคุณลุงสมควรเนี่ย
ครับผม
นะครับเป็น ผู้ดูแลศูนย์นี้เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ครับสำหรับพื้นที่ทำการเกษตรของผมนี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่เจ็ดไร่นะครับมีอยู่เจ็ดไร่แล้วก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นทำนาสามไร่นะครับแล้วก็ส่วนนั้นเป็นสี่ไร่ก็คือสี่ไร่นี่ก็มีการปลูกแบ่งแบ่งเป็นแบ่งเป็นส่วนนะครับครับนี่เป็นบ่อเลี้ยงปลานะครับ บ่อเลี้ยงปลา ซึ่งมีการปล่อยปลาพวกปลานิลปลาในปลาตะเพียนยี่สกนะครับปล่อยผสมผสานกันไปนะครับได้รับน้ำจาก คลองไฟฟ้านะครับสูบน้ำ สูบน้ำมาจากลำน้ำพองปล่อยเข้าแปลงนะครับ ของเกษตรทฤษฎีใหม่ของนายหลวงนะครับต้องมีน้ำ ซึ่งซึ่งซึ่งมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ผมจำเป็นต้องมีการขุดบ่อเลี้ยงปลาเพื่อเพื่อเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้นะครับนอกจากเลี้ยงปลาแล้วเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับนี่จุดจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับต้องต้องมีคือมีภูมิคุ้มกันไว้ก่อนต้องขุดบ่อนะครับเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้นะครับ
สำหรับกิจกรรมทุกอย่างข้างใน
ตัวบ้านนี่คือการส่วนไว้เอาเป็นเฉพาะที่อยู่อาศัยนะครับคือเกษตรพอเพียงของในหลวงนี่ต้องมีที่อยู่อาศัยเราก็ต้องมีการสร้างบ้านเอาไว้นะครับ
ภาพบรรยากาศภายใต้กิจกรรมของการรวมกลุ่มเพื่อนำผลผลิตหลากหลายมาจัดแสดงในครั้งนี้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงผลแห่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นคือการระเบิดจากข้างใน
อันนี้ของยาวนะครับของใหญ่ของยาว จาก ของผู้ใหญ่บ้านนะมาโชว์
พ่อสมควรจับหน่อยว่ามันยาวขนาดไหน
ปลูกยังไงคะ
อันนี้เป็นการ ปันใช้ฮอร์โมนน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพ ครับอันนี้ถ้าเราใช้น้ำหมักชีวภาพนี่ผลจะขยายใหญ่นะครับอันนี้คือ คือคือเกษตรอินทรีย์ก็สามารถ ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ
เพื่อสร้างความเข้มแข็งจากจุดที่เล็กที่สุด สู่การพัฒนาชุมชนสังคมไปจนถึงประเทศให้มีความมั่นคงยั่งยืน
เราได้ปราชญ์ท้องถิ่นของตำบลท่ากระเสริมเรานะคะคุณลุงสมควรพันพังนะคะจะ มาให้ความรู้เราเรื่องของการทำนาค่ะวันนี้เราจะตามคุณลุงไป
ไปค่ะ
ตามกันค่ะมาค่ะ
ไป เดินไปทางนู้นเลยนะคะไปดูนาข้าวทางนู้นกันค่ะ
นี่คือการปลูกข้าวนะครับการปลูกข้าวโดยไม่ใช้สารเคมีนะครับโดยไม่ต้องเผาฟางเพราะเรามีปุ๋ยชีวภาพซึ่งเราสามารถผลิตได้เองจากมูลสัตว์นะครับพวกเราเป็นเยาวชนต้องมาสนใจในเรื่องอาหารเพราะว่า ต่อไปไทยจะเป็นครัวโลกของโลกแล้วเรามาทำการเกษตรนะครับคือการปลูกข้าวปลอดสารนะครับไม่ต้องใช้สารเคมีนะฮะ ท้องทุ่งมีกบเขียดโอ้ยมีความสุข
ให้ทีมงานของพยาบาลชุมชนลงมาช่วยดูแลสุขภาพในกลุ่มเครือข่ายปลูกด้วยรักนะคะเพื่อที่จะให้ เราใช้ หลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะได้พระราชทานทฤษฎีนี้มาให้นะคะโดยเราจะเน้นนโยบายที่ว่ากินผัก เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย
ครับเราเลยเห็นความสำคัญตัวนี้นะครับเลย พอพากันลดสารเคมีลงนะครับก็เอาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงนะครับนำมาใช้ เหลือกินเหลือใช้เขาก็ได้ขายนะครับ
ขอขอบคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นำ แบบแผนในการเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้ามาในถึงที่หมู่บ้านของพวกเราขอขอบคุณมากค่ะค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน
ณวันนี้แนว พระราชดำริเรื่องต่างๆที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานแก่คนไทยมาอย่างต่อเนื่อง ได้เป็นประดุจเสาเข็มที่ทำหน้าที่ฐานรากค้ำจุนคนไทยให้สามารถก่อร่างสร้างชีวิตตนเองได้อย่างมั่นคงเพื่อจะได้ร่วมกันสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน และทั้งหมดนี้คือผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณของพระผู้ทรงเป็นประดุจหลักชัยของแผ่นดิน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
และวันนี้นะคะหลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ได้เป็นองค์ความรู้ให้กับราษฎรของพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีการขยายผลต่อยอดลงสู่สถานศึกษาดังเช่นการประสบความสำเร็จในโครงการปลูกข้าวปลูกใจเด็กไทยรักข้าวที่จะนำไปสู่การเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแผ่นดินอารยธรรมของไทยอย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ